เอาละค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าขบวน อะไรเอ่ย ไม่รู้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ไม่รู้ อุทยานธรณี เอ้ากล้องอยู่ไหน อุทยานธรณีนะฮะผมนะฮะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
ไปดูน้องๆกัน
ไปข้างหน้านะฮะ
ไปดูน้องๆกันดีกว่า
ไปดูน้องๆเนาะโอเค
โอ้โห สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรกันครับ
อันนี้ แต่ง
ไดโนเสาร์แล้วคนนี้คืออะไร
โอ้โห และอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นข้าวสารค่ะ
น้องข้าว
อันนี้เป็นข้าวสาร ด้านบนเป็นอะไรคะ ขอเสียงไดโนเสาร์หน่อยเร็ว
ร้องยังไงไดโนเสาร์ร้องยังไง
เฮ้ยเขิน ไดโนเสาร์ร้องยังไงคะ
แห่
<laughs> น้องบอกว่ายังไม่ได้เตรียมมาจากบ้านเลย
โอเคนะขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
เคลื่อนตั้งแต่วัดมหาธาตุนะฮะตรงไปจนถึง วัดไตรภูมิโทษทีครับวัดไตรภูมินะฮะไปจนถึงวัดมหาธาตุนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บภาพด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม
โอเค
เดินไปกับขบวนเลยนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ โอ้โห แล้วดูรอบๆซ้ายแล้วก็ขวาของเรานะคะ
โอ้
ก็จะเป็นน้องๆนะคะ ที่แต่งตัว
น้องๆแต่งตัวนะฮะ
แฟนตาซีน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ
สวยมากเลยนะครับปีนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นนายเพชรบูรณ์นะครับผม ปีนี้รู้สึกว่า
โอ้โหตอนนี้
แสงสีเสียง
ใช่
จะบอกว่าอลังการมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดนะฮะ
อลังการ ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะแล้วก็
ใช่ ในเรื่องของการ
ตลาดด้วยเนาะ
ใช่แล้วเอาแล้วก็ในเรื่องของการโชว์นี่บอกเลยว่า
ครับ
ใครที่แบบว่าไม่มาดูนะคะ ต้องเสียใจ
ใช่ถือว่าพลาดมากเลยนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมีแค่หนึ่งครั้งนะครับผม
พลาดมากๆเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่ เรียกว่า <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่ท่านนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาค่ะได้ขึ้นรถแห่นะคะ
ครับผม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนก็
เดี๋ยวนี้ขบวนด้านหลังก็เคลื่อนมาแล้วค่อยๆเคลื่อนนะฮะไปจนถึงวัดมหาธาตุข้างหน้านะครับผม
เคลื่อนมาแล้วนะคะใช่แล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ ไปเจอกันนะคะ อยู่ที่หน้าวัดมหาธาตุค่ะ
โอเคครับ
ไปกันเลยไปกันเลย
ไปกันเลย
ถ่ายไหมเอ่ยถ่ายไหมคะ มาเร็ว เขากลัว มาถ่ายรูปกันเถอะ ไม่เอา น้องกลัว อันนี้ เด็กกลัว เดี๋ยวสักพักอย่าให้โตนะ อย่าให้โตนะ
ขย้ำ
อย่าให้เจอนะ อีก18 ปีอย่าเจอนะ โห